ต้องขอบคุณ คุณภาคภูมิที่อุตส่าห์แนะนำนะครับ <laughs> แหมทำให้เรา รู้สึกตื้นตันใจจริงๆ คุยเก่งมากครับ <laughs> ต้องขอบคุณคุณศรีนะครับ เจ้าของร้าน อุตส่าห์เป็นเจ้าภาพให้เราวันนี้นะครับ และคุณอิงแม่ครัวแล้วก็พนักงานทุกคนที่อุตส่าห์มาช่วยเหลือให้ทำงานนี้ สำเร็จขอบคุณมากครับทุกคน แล้วก็ต้องขอบคุณคุณไพลินนะครับ ที่อุตส่าห์เป็นคนจัดการเรื่องนี้ติดต่อ ทุกท่านให้มาแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้คุณไพลินครับขอบคุณมากครับ ผม ดีใจจริงๆนะครับที่มาอยู่ในหมู่ ชาวไทย ตอนนี้ อยู่ในห้องที่ ทุกคนคุยภาษาไทยกันได้ยินเสียงสนทนากันในเป็นภาษาไทยนี่ผมดีใจจริงๆครับ ในฐานะคนไทยที่ จากประเทศตัวเองมา 20 ปีแล้ว 22 ปีแล้วที่ผมไม่ได้กลับประเทศไทย นะครับมัน รู้สึกว่า ตื้นตันใจจริงๆที่เจอคนไทยและอยู่ในหมู่ชนชาวไทย นะครับผมคิดถึงเมืองไทยมากหวังว่าวันหนึ่งในอนาคตจะได้มีโอกาสกลับเมืองไทยครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาคุยกับทุกคนเรื่องกองทุน Thai Heritage Scholarship Fund นะครับเป็นกองทุนที่ผมตั้งขึ้นมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว เพื่อช่วยเหลือเด็กไทยที่เรียนเมืองนอกเด็กไทยในนิวยอร์กที่เรียนมหาวิทยาลัยในเมืองนอกที่อาจจะเรียนเก่งแต่ไม่มีทรัพยากร นะครับมีคนหลายคนถามว่า มีแรงบันดาลใจอะไรอะไรเป็นแรงผลักดันให้เปิด Thai Scholarship Fund นะครับก็มาจากประสบการณ์ของตัวเอง นะฮะ เวลาเราผ่าน ความลำบากมาเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าคนอื่นที่กำลังลำบากอยู่เนี่ย ก็ต้องการความช่วยเหลือด้วย นะครับผมมา อเมริกา 22 ปีที่แล้วมีแต่คุณแม่มีแต่น้องๆมีแต่พี่ชาย ไม่รู้จักใคร ไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือ ไม่มีทรัพยากร นะครับ มาในฐานะผู้ลี้ภัย refugee ไม่มีที่จะอยู่มาในประเทศใหม่ที่ไม่รู้ภาษา นะครับ เป็นเวลาที่ลำบากมาก ไม่มีทางออกยกเว้นจะต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องหาความรู้เข้าตัว ต้องหาอะไรที่มาเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองให้ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย นะครับ ก็ต้อง ทำงาน ช่วยเหลือตัวเอง ต้องยืมเงินเรียน นะครับ ไม่มีค่าซื้อหนังสือก็ต้องทำงาน ผมยังจำได้งาน แรกของผมเลยในอเมริกาเนี่ย ก็ไม่ผ่าน การทำอาหารขาย งานแรกของผมคือขายฮอทดอกที่ Daytona 500 ที่ Daytona Beach นะครับเป็นประสบการณ์ที่ ไม่เคยมีมาก่อน งานที่สองคือ ขายเครื่องดูดฝุ่น นะ <laughs> ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่เป็นทนายเนี่ยผมก็เป็น แม่บ้านได้ <laughs> ทั้งทำอาหารทำความสะอาดทั้งทำอาหารนะครับ คือ เวลาผ่านมากับตัวเองเนี่ยเราได้รู้สึกประสบการณ์ชีวิตเนี่ย นับว่าชีวิตนี้เป็นครูเป็นอาจารย์จริงๆนะฮะตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่โตขึ้นมาในวังเนี่ย ผมไม่เคยนึกเลยว่า มหาดเล็กคนที่มาวันนี้เนี่ย เขาตื่นกี่โมง เขาเหนื่อยไหมเขาง่วงไหม กว่าที่เขาจะยก อาหารมา ที่โต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาเดินกี่ก้าว เขาทำช้อนหล่นไหม หรือว่าทหารตำรวจที่เดินเป็นอารักขาเนี่ย เขาต้องมาถึงที่ทำงานกี่โมง ที่บ้านเขาต้องดูแลลูกหรือเปล่า ไม่เคยนึกเลย แต่ตอนมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนเนี่ย ทำให้นึกขึ้นได้ว่าต้องเอาตัวใจเขาไปใส่ใจเรา ต้องรู้ว่าการ service คนอื่นนี่เป็นยังไง การเป็นทนายเนี่ยก็นับว่าเป็น service industry นะครับ เราก็ต้องบริการลูกค้า การที่มี ความรู้หรือว่าประสบการณ์ว่าต้องช่วยเหลือคนอื่น หรือทำเพื่อคนอื่นเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้อง ประสบกับตนเอง ไม่มีใครสอนได้ ซึ่งผมก็รู้สึกตื้นตันใจจริง ๆ ที่ชีวิตนี้มีโอกาสเรียนรู้ว่าหิวแปลว่าอะไร เหนื่อยแปลว่าอะไร การทำเพื่อคนอื่น แปลว่าอะไร และนี่ก็แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำให้เปิด Thai Heritage Scholarship Fund เพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ไม่มีใครคนอื่นช่วยเหลือ นะครับ ตอนแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วก็เปิดเป็นโครงการเล็กๆ แล้วก็ อยากจะทำเพื่อคนไทยในนิวยอร์กเท่านั้น ปีแรกเราก็มีการ ทำ fundraising ทำประชาสัมพันธ์หน่อย แล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมา ได้ช่วยเหลือเด็กคนไทย2คนในนิวยอร์กด้วย ทุนการศึกษา 20,000 ดอลลาร์ แล้วปีถัดมาก็มีคุณไพรินคอยช่วยให้คำแนะนำผมว่าควรจะช่วยเหลือเด็กในเมืองไทยด้วย ก็คือปีที่ผ่านมานี้เราได้ให้ทุนเด็กในนิวยอร์ก1คน และเด็ก2คนในเมืองไทย เพื่อช่วยให้เขา ประสบความสำเร็จในการไปเรียนต่อปริญญา ผมทำสิ่งพวกนี้ไม่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ฮะเพราะผมก็ใช้ชีวิตสามัญชน หาเช้ากินค่ำเหมือนกับทุกคนในห้องนี้ แต่ว่าเวลาเรา มาทำงานร่วมกัน รวมพลังกัน เรามีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่าง นะครับ สังคม ก็เหมือนพี่น้องทุกคน นะครับ ในห้องนี้ส่วนมากจะเป็นพี่มากกว่าน้องผมนะครับ <laughs> ผมก็มีสิทธิ์เรียนรู้ได้จากทุกคนในห้องนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สังคมเราเป็นพี่น้องกัน สิ่งที่ผมไม่มีทางลืมเลยในชีวิตนี้นะฮะ ทูลกระหม่อมพ่อ เคยสั่งสอนผมกับพี่น้องๆทุกคน ว่าเนี่ย เราต้องรักพี่เราต้องรักน้อง ถ้าเผื่อเราไม่รักพี่รักน้องเนี่ย จะมีใครมารักเรา สังคมนี้ก็เหมือนพี่ๆน้องๆผมทุกคน ผมมีพี่หนึ่งคน พี่ชายหนึ่งคน น้องชายสองคน พี่สาวหนึ่งคน น้องสาวอีกหนึ่งคน ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกคนก็ต้องรักกันด้วยใจ เหมือนกับสังคมนี้ทุกคนมีพี่มีน้อง อาจจะผิดใจกันบ้าง อาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่ในที่สุด เวลามีโอลิมปิกเราเชียร์ทีมใครไทยแลนด์ใช่ไหมครับ เราก็คือคนไทยเหมือนกันทุกคน ขอให้ นึกถึงว่าเราเป็นคนไทยทุกคน อย่างน้อยก็เป็นคนไทยเหมือนกันทุกคน จะผิดใจจะทะเลาะกันในที่สุดเราก็คือคนไทย เพราะฉะนั้นเราร่วมมือกันสามัคคีกัน เราทำทุกอย่างด้วยกันได้ ผมดีใจจริง ๆที่มาที่นี่ครับ อาจจะชีวิตนี้ผมผ่านเมืองไทยมา 22 ปี อาจจะไม่มีสิทธิ์กลับเมืองไทยแล้วในชีวิตนี้ก็ได้ แต่เวลามาอยู่ในหมู่ชุมชน ได้ยินภาษาไทย ได้ เห็นในรอยยิ้มของทุกคน ผมดีใจครับ เหมือนกับได้กลับเมืองไทยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาวันนี้ ขอให้